สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของเราลำโพงแขวง วันนี้เราจะพาทุกท่านมาสำรวจสถานการณ์ที่กำลังร้อนแรง ที่บริเวณชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชา เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ นะครับ สู่รานที่ตรงสารทันที่กัมพูชาที่ของรูดาน เราจะมาเจาะลึกถึงข้อเสนอแนะและเสียงคัดค้านเกี่ยวกับบันทึกความเข้าใจโม เกี่ยวกับการแบ่งเขตแดนที่มีความซับซ้อน นักวิเคราะห์บางคนไม่เห็นด้วยกับบันทึกฉบับนี้ โดยโต้แย้งว่าอาจเปลี่ยนแปลงกฎหลักทางประวัติศาสตร์ และสนับสนุนให้กัมพูชารุกล้ำดินแดนไทยมากขึ้น เขาเสนอให้ทหารไทยทำหน้าที่สำคัญสองประการคือ ยึดคืนดินแดนทั้งหมด และกำจัดศักยภาพทางทหารของกัมพูชา เขาเห็นว่าพลังทางทหารจะเป็นปัจจัยสำคัญในการเจรจาทางการทูต นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงปัญหาภายในของฮุนเซน และการพยายามขับเคลื่อนชาตินิยมเพื่อสร้างความขัดแย้งกับไทย อีกทั้งการแทรกแซงจากประเทศระหว่างประเทศก็ลดน้อยลง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณทุกท่านที่รับชม และพบกันใหม่ในครั้งหน้า
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่เอ่อหลายคนกำลังจับตากันอยู่เลย สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่กลับมาร้อนแรงอีกครั้ง
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นใหญ่มากตอนนี้
แต่ว่าแทนที่เราจะตามข่าวรายวันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงรากของปัญหานี้เลย
อือหือ
โดยใช้ข้อมูลจากบทวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งในคลิปข่าว ที่ผมว่าให้มุมมองที่น่าสนใจแล้วก็แตกต่างจากที่เราได้ยินกันบ่อย
น่าสนใจมากค่ะ เพราะบทวิเคราะห์ชิ้นนี้เขาเชื่อมโยงจุดต่างๆ เข้าด้วยกันได้ดีมากเลย
ๆ ครับ
คือไม่ได้มองแค่ว่าใครยิงใครก่อน แต่มองย้อนกลับไปถึงข้อตกลงในอดีตที่ชื่อว่า เอ็ม โอ ยู
อ๋อ ตัว เอ็ม โอ ยู
ใช่ค่ะ ที่เป็นเหมือนระเบิดเวลารออยู่ แล้วก็เชื่อมมาถึงปฏิบัติการทางทหารในปัจจุบันว่าจริง ๆ แล้วมีเป้าหมายเพื่ออะไรกันแน่ ซึ่งมันให้ภาพที่เอ่อครบถ้วนแล้วก็ลึกซึ้งกว่าการอ่านข่าวทั่วไปเยอะเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดนั้นเลยดีกว่าครับ ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันจะวนกลับมาที่เอกสารฉบับนี้ เอ็ม โอ ยู
ใช่เลยค่ะ
ในคลิปวิเคราะห์เขาให้น้ำหนักกับเรื่องนี้มากเป็นพิเศษเลยนะครับ มันมีปัญหาตรงไหนครับทำไมถึงกลายเป็นชนวนสำคัญขนาดนี้ไปได้
ต้องบอกว่าผู้พูดในคลิปนี้แสดงจุดยืนชัดเจนมากเลยนะคะว่าเขาไม่เห็นด้วยกับ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้มาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ
ตั้งแต่แรกเลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็เคยคัดค้านในฐานะกรรมาธิการด้วยซ้ำ ปัญหาใหญ่ที่สุดที่เขาชี้ให้เห็นเลยนะ คือมันไปเปลี่ยนหลักการกำหนดเขตแดนที่ไทยเรายึดถือมาโดยตลอดค่ะ
หลักการเดิมของเราคืออะไรนะครับ
หลักการเดิมที่เราใช้กันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเลย แล้วก็มีการยืนยันกับฝรั่งเศสในสมัยรัชกาลที่ ห้า ก็คือการใช้ขอบหน้าผาเป็นเส้นเขตแดนทางธรรมชาติ
ขอบหน้าผา
ใช่ค่ะ ควบคู่ไปกับแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ ห้าหมื่น
เดี๋ยวขอขัดจังหวะนิดนึงนะครับคำว่าขอบหน้าผานี่คือมันชัดเจนมากเลยใช่ไหมครับ คือเป็นอะไรที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยว่า อ่ะ ตรงนี้คือผาชันนะ ฝั่งเราอยู่ข้างบน ฝั่งเขาอยู่ข้างล่าง อะไรแบบนั้น
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือเส้นเขตแดนทางกายภาพที่ชัดเจนที่สุด ไม่ต้องมานั่งตีความซับซ้อนเลย
ครับ
ไทยนี่แหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนที่สร้างปัญหาทั้งหมดเลย
โห ฟังแล้วเหมือนจู่ๆก็มีคนมาบอกว่า เส้นเขตแดงที่เคยเห็นกันอยู่ทุกวัน มันไม่ใช่ แล้วเส้นจริงมันอยู่ในบ้านเราลึกเข้ามาอีก แบบนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ในคลิปเขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลย เขาบอกว่าของเดิม สยามอยู่ข้างบนเขมรต่ำอยู่ข้างล่าง มันชัดเจน
อือหือ
แต่พอใช้หลักการใหม่ มันกลายเป็นว่าเขมรปีนขอบหน้าผาขึ้นมาเพื่อจะหาสันปันน้ำบนที่ราบสูงของเรา
อ้าว
ซึ่งมันขัดกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ระบุว่าสมัยรัชกาลที่ ห้า ทั้งสยามและฝรั่งเศสต่างก็เห็นตรงกันว่า การใช้ขอบหน้าผาที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าน่ะ ดีที่สุดแล้วเพราะมันไม่ก่อให้เกิดข้อพิพาท
นั่นสิครับ การเปลี่ยนจากสิ่งที่ชัดเจนมากๆ ไปหาสิ่งที่ต้องตีความ มันเหมือนจงใจสร้างปัญหามากกว่าจะแก้ปัญหานะครับ
และนั่นคือข้อสรุปในบทวิเคราะห์เลยค่ะ
อ๋อ
เขามองว่าผลลัพธ์ของ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ไม่ได้นำมาซึ่งสันติภาพเลย แต่กลับสร้างแรงจูงใจให้กัมพูชารุกคืบแผ่นดินไทยมากขึ้น
เพราะมีเอกสารไปอ้างได้
ถูกต้องค่ะ เพราะเขามีเอกสารฉบับนี้ไปใช้อ้างเองในเวทีโลกได้ มันเลยกลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้ความขัดแย้งมันเอ่อซับซ้อนและรุนแรงขึ้นกว่าเดิม
พอฟังแบบนี้แล้วก็พอจะเข้าใจเลยว่าทำไมฝ่ายทหารถึงมองว่าการทูตอย่างเดียวไม่น่าจะพอแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะรากฐานของข้อตกลงมันมีปัญหามาตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็โยงไปถึงเป้าหมายของปฏิบัติการทางทหารครั้งนี้เลยใช่ไหมครับ
อือหือ
ว่าจริง ๆ แล้วกองทัพต้องการจะบรรลุอะไรกันแน่ มันไม่ใช่แค่การปะทะเพื่อผลักดันกันไปมาเฉยๆใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ ในบทวิเคราะห์ระบุเป้าหมายของกองทัพไว้ชัดเจนมาก มีภารกิจหลักๆ อยู่สองข้อที่ต้องทำให้สำเร็จ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
ข้อแรกคือ ยึดแผ่นดินไทยกลับคืนมาให้หมด
ชัดเจนมาก
พูดง่ายๆก็คือต้องผลักดันฝ่ายกัมพูชาออกไปจากพื้นที่พิพาททั้งหมด แล้วกลับไปยึดแนวเขตแดนตามแผนที่หนึ่งต่อ ห้าหมื่น หรือก็คือแนวขอบหน้าผาที่เรายึดถือ เพื่อไม่ให้มีภัยคุกคามมาถึงประชาชนที่อยู่แนวหลังได้อีก
ก็คือการ reset สถานการณ์กลับไปสู่จุดที่มันควรจะเป็นตามหลักการเดิมของเรา
ถูกต้องค่ะ ส่วนภารกิจข้อที่สองนี่เข้มข้นกว่านั้นอีก
ยังไงครับ
คือทำลายศักยภาพทางการทหารของกัมพูชา เพื่อให้สิ้นสภาพการเป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยในระยะยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวคำว่าทำลายศักยภาพทางการทหารนี่ฟังดูรุนแรงและเสี่ยงมากเลยนะครับ มันอาจจะถูกมองว่าเป็นการยกระดับความขัดแย้งไปอีกขั้นได้เลย มันหมายความว่ายังไงในทางปฏิบัติครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ในคลิปเขาเน้นย้ำเลยว่าเป้าหมายคือที่ตั้งทางทหารไม่ใช่พลเรือน
อ๋อ โอเค
แต่ถ้าพื้นที่พลเรือนถูกใช้เป็นฐานที่มั่นทางทหาร ก็จำเป็นต้องจัดการเช่นกัน แล้วเขาก็ยกตัวอย่างเป้าหมายที่ถูกโจมตีขึ้นมา เพื่อให้เห็นภาพยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนมาก
น่าสนใจครับ มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือการโจมตีตึกร้างแห่งหนึ่งที่ถูกใช้เป็นรังของสแกมเมอร์
แก๊งคอลเซ็นเตอร์
ใช่ค่ะ ซึ่งบทวิเคราะห์ชี้ว่ามันคือแหล่งเงินทุนสำคัญที่ส่งไปสนับสนุนกองทัพกัมพูชา
อ๋อ เป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยง
ถูกต้องค่ะ นอกจากนั้นก็มีเป้าหมายทางทหารโดยตรง เช่น สิ่งปลูกสร้างที่มีอุปกรณ์ต่อต้านโดรนติดตั้งอยู่ คลังอาวุธ ฐานยิงจรวดหลายลำกล้องอย่าง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่เป็นอันตราย หรือแม้กระทั่งปราสาทตาควาย
ปราสาทเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งแหล่งข้อมูลระบุชัดเจนว่ากัมพูชาดัดแปลงไปใช้เป็นฐานที่มั่นทางทหาร แล้วก็เลยตกเป็นเป้าหมายเพราะถือเป็นภัยคุกคาม
โห ฟังดูแล้วคือทุกการโจมตีมีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์รองรับหมดเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่การยิงสุ่มสี่สุ่มห้า แต่เป็นการลดทอนขีดความสามารถของฝ่ายตรงข้ามอย่างเป็นระบบเลย
ใช่ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้น ซึ่งก็คือการเจรจาในอนาคต มีประโยคทองในคลิปที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเลย เขาบอกว่าสมรภูมิทางทหารจะเป็นเครื่องกำหนดอำนาจต่อรองบนเวทีโต๊ะเจรจาทางการทูตเสมอ
อือหือ เป็นมุมมองที่ค่อนข้างจะ real politics เลยนะครับ
อืม
คือยอมรับเลยว่าอำนาจทางการทหารคือรากฐานของการทูตจริง ๆ ไม่ใช่แค่การพูดคุยกันอย่างเดียว แนวคิดคือต้องสร้างความได้เปรียบในสนามรบให้มากที่สุดก่อน ถึงจะไปคุยกันบนโต๊ะเจรจาได้โดยที่เราไม่เสียเปรียบ
ถูกต้องค่ะ คือต้องรบให้ได้เปรียบ แล้วค่อยไปเจรจาเพื่อรักษาสันติภาพในระยะยาวจากจุดที่เราได้เปรียบนั้น นี่คือยุทธศาสตร์ที่บทวิเคราะห์นำเสนอไว้ค่ะ
ทีนี้มันก็มีอีกปัจจัยที่น่าสนใจนะครับ คือเรื่องท่าทีของนานาชาติ
ค่ะ
ปกติเวลาเกิดเรื่องแบบนี้เรามักจะเห็นองค์กรระหว่างประเทศ หรือประเทศมหาอำนาจออกมาแสดงความกังวล เรียกร้องให้หยุดยิง แต่ครั้งนี้ดูจะเงียบกว่าที่เคยนะครับ
อืม จริงด้วยค่ะ
บทวิเคราะห์ให้เหตุผลเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
เขาชี้ไปที่สองเหตุผลหลักๆ ค่ะ เหตุผลแรกค่อนข้างตรงไปตรงมา คือโลกกำลังวุ่นวาย
ครับ
ตอนนี้มีเรื่องใหญ่ ๆ เกิดขึ้นทั่วโลกเลย ทั้งสงครามในยุโรป ความตึงเครียดในตะวันออกกลาง ไหนจะปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจอีก ทำให้แต่ละประเทศก็ต้องพุ่งความสนใจไปที่ปัญหาของตัวเองก่อน เรื่องที่เกิดขึ้นตรงชายแดนเราเลยอาจจะไม่ได้อยู่ในราดาร์ของเขานัก
ก็คือแต่ละบ้านก็มีไฟไหม้อยู่หน้าบ้านตัวเอง คงไม่มีเวลามาสนใจเรื่องบ้านคนอื่นเท่าไหร่
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่เหตุผลที่สองนี่น่าสนใจกว่ามาก คือภาพลักษณ์ที่เสียหายของกัมพูชา
อ๋อ
บทวิเคราะห์ชี้ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา กัมพูชามีภาพจำในสายตานานาชาติว่าเป็นประเทศสแกมเมอร์ เป็นศูนย์กลางของอาชญากรรมไซเบอร์ขนาดใหญ่ ถึงขั้นที่ ยู เอ็น เคยออกมา ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าเคยออกแถลงการเตือนเรื่องนี้อย่างเป็นทางการเลยค่ะ
น่าสนใจมาก ประเด็นนี้มันส่งผลต่อความขัดแย้งครั้งนี้ยังไงครับ
มันส่งผลโดยตรงต่อความน่าเชื่อถือค่ะ พอเกิดเหตุปะทะขึ้น แล้วฝ่ายไทยชี้แจงว่าเราโจมตีเป้าหมายที่เป็นแหล่งอาชญากรรมด้วย
อืม
คำพูดของเรามันเลยมีน้ำหนักมากขึ้นในสายตานานาชาติ เพราะมันสอดคล้องกับภาพลักษณ์ของกัมพูชาที่พวกเขารับรู้อยู่แล้ว
เข้าใจเลยฮะ
ทำให้คำโต้แย้งของกัมพูชาอาจจะฟังดูไม่น่าเชื่อถือเท่าที่ควร
เหมือนกับว่าชื่อเสียงในอดีตมันย้อนกลับมาส่งผลในปัจจุบัน พูดถึงเรื่องภายในของเขาแล้ว สถานการณ์ของผู้นำอย่างฮุนเซนล่ะครับ ในคลิปวิเคราะห์ได้ประเมินสถานการณ์ของเขาไว้ไหมครับ
ประเมินไว้ได้น่าคิดมากค่ะ เขาใช้คำว่าฮุนเซนกำลังอยู่ในภาวะสั่นคลอนอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน
ขนาดนั้นเลย
ค่ะ คือกำลังเจอกับแรงกดดันมหาศาลจากทุกทิศทุกทางเลย
แรงกดดันที่ว่านี่มีอะไรบ้างครับ
หลักๆเลยคือปัญหาเศรษฐกิจในประเทศที่หนักหนาสาหัสมากค่ะ
ครับ
ทั้งนักลงทุนต่างชาติถอนตัว นักท่องเที่ยวหาย รายได้ของประเทศลดฮวบ คนตกงานเยอะ หนี้สินก็พอกพูน นี่คือแรงกดดันจากภายในที่รุนแรงมาก แล้วก็บวกกับแรงกดดันจากนานาชาติในประเด็นอื่นๆด้วย โดยเฉพาะเรื่องที่กัมพูชาถูกกล่าวหาว่าไปวางทุ่นระเบิดใหม่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทั่วโลกจับตามองอย่างใกล้ชิด
พอเห็นภาพแล้วครับ คือมีทั้งปัญหาปากท้องในประเทศ แล้วก็มีแรงกดดันจากข้างนอกด้วย การปะทะชายแดนครั้งนี้ ในบทวิเคราะห์เลยมองว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขาตั้งข้อสังเกตว่าการสร้างสถานการณ์ความขัดแย้งที่ชายแดน อาจจะเป็นความพยายามดึงกระแสชาตินิยมขึ้นมา
อ๋อ
เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในที่รุมเร้าอยู่ เป็นการปลุกให้คนในชาติหันมาสนใจศัตรูภายนอกแทน แต่บทวิเคราะห์ก็ชี้ว่านี่เป็นการเดิมพันที่เสี่ยงสูงมาก
เสี่ยงยังไงครับ
เสี่ยงตรงที่ว่าถ้าสงครามครั้งนี้ไม่ชนะอย่างที่หวัง หรือผลลัพธ์ไม่เป็นใจ กระแสชาตินิยมจะตีกลับอย่างรุนแรงมาก
อือหือ
จากที่คนเคยสนับสนุนอาจจะกลายเป็นความโกรธแค้นที่ผู้นำพาประเทศไปสู่ความพ่ายแพ้ ซึ่งอาจจะทำให้สถานะของตระกูลฮุนสั่นคลอนหนักยิ่งกว่าเดิมซะอีก
เหมือนดาบสองคมเลยนะครับ ใช้ปลุกกระแสได้แต่ถ้าพลาดก็โดนคมดาบนั้นบาดตัวเอง
ใช่เลยค่ะ
ทีนี้เรามองมาที่ฝั่งไทยบ้างนะครับ เราคุยกันเรื่องการทูต การทหาร ปัจจัยภายนอกไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าบทวิเคราะห์จะให้ความสำคัญกับอีกปัจจัยหนึ่งเป็นพิเศษ นั่นคือบทบาทของคนไทยเอง
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมาก และเป็นมุมมองที่ให้กำลังใจคนไทยด้วยกันเองได้ดีเลย ในบทวิเคราะห์ชี้ว่า กระแสสังคมมีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ในการกำหนดทิศทางแล้วก็ท่าทีของรัฐบาลในครั้งนี้ค่ะ
ครับ
เขายกตัวอย่างที่ทรงพลังมากคือเรื่องคำดูถูกรัฐบาลไทย ที่เกิดขึ้นในช่วงแรก ๆ ของสถานการณ์ที่มีการประท้วงด้วยกระดาษ เอ สี่
อ๋อ ผมจำได้ ที่เป็นกระแสในโซเชียลมีเดียเลยใช่ไหมครับ ที่คนรู้สึกว่ารัฐบาลทำได้แค่ยื่นหนังสือประท้วงผ่านกระดาษ เอ สี่ มันดูอ่อนแอเกินไป
ถูกต้องค่ะ กระแสเสียดสีประชดประชันตรงนั้น มันสะท้อนความรู้สึกของประชาชนจำนวนมากที่ไม่พอใจ แล้วก็ต้องการให้รัฐบาลมีการตอบสนองที่เด็ดขาดและแข็งกร้าวมากกว่านี้ บทวิเคราะห์มองว่า แรงกระเพื่อมจากประชาชนนี่แหละ ที่เป็นตัวผลักดันสำคัญให้ทั้งฝ่ายการเมืองและฝ่ายทหาร ต้องปรับเปลี่ยนท่าทีให้แข็งขันและชัดเจนขึ้นอย่างที่เห็น
แสดงว่าพลังของโซเชียลมีเดียหรือเสียงของประชาชนทั่วไปมันมีผลโดยตรงเลย
อืม
คือไม่ใช่แค่การบ่นกันในอินเทอร์เน็ต แต่มันแรงพอที่จะเปลี่ยนท่าทีของรัฐบาลได้จริงๆหรอครับ
ตามบทวิเคราะห์นี้คือใช่เลยค่ะ เขามองว่าเสียงของประชาชนมีความหมายและสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริงในสถานการณ์นี้
ครับ
และนี่ก็นำมาสู่ข้อสรุปในเชิงบวกที่น่าประทับใจมาก เขามองว่าวันนี้เป็นวันที่ สาม ส่วนสำคัญของชาติ คือ รัฐบาล ทหาร และประชาชน ได้เห็นพ้องต้องการเป็นเอกภาพมีเป้าหมายเดียวกัน
เหมือนทุกคนมองไปในทิศทางเดียวกันเป็นครั้งแรกในรอบหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และผู้พูดในแหล่งข้อมูลก็สรุปว่า นี่คือหัวใจสำคัญที่ทำให้เขาเชื่อมั่นว่า ในสถานการณ์นี้ประเทศไทยจะไม่แพ้ เพราะเมื่อทั้งสามส่วนนี้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน พลังมันมหาศาลมาก
พอฟังทั้งหมดนี้แล้วเห็นภาพที่ซับซ้อนและเชื่อมโยงกันมากขึ้นเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
สรุปแล้วจากการเจาะลึกบทวิเคราะห์ชิ้นนี้ เราจะเห็นว่าความขัดแย้งชายแดนครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องการกระทบกระทั่งกันธรรมดา แต่มันเริ่มมาจากปัญหาเชิงหลักการในเอกสารข้อตกลงเมื่อหลายสิบปีก่อนนำมาสู่ยุทธศาสตร์การทหารที่มองข้ามช็อตไปถึงผลลัพธ์บนโต๊ะเจรจา
อืม
ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในบริบทที่โลกกำลังวุ่นวายและคู่ขัดแย้งของเรากำลังมีปัญหาภายในรุมเร้า และสุดท้ายก็ถูกขับเคลื่อนด้วยพลังของประชาชนในประเทศเราเอง เป็นภาพที่ครบมิติจริง
ใช่ค่ะ บทวิเคราะห์นี้ให้ภาพที่ชัดเจนว่า การใช้กำลังทางทหารในครั้งนี้ ถูกมองว่าเป็นเครื่องมือที่จำเป็น เพื่อนำไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืนและไม่เสียเปรียบ ไม่ใช่การใช้ความรุนแรงเพื่อความรุนแรง
ๆ ครับ
ซึ่งมันก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดต่อนะคะ
น่าสนใจครับว่ามาเลยครับ
คือบทวิเคราะห์นี้นำเสนอแนวคิดที่ว่า การดำเนินการทางทหารที่รวดเร็วและเด็ดขาด คือหนทางที่ดีกว่าการปล่อยให้สถานการณ์ยืดเยื้อคาราคาซัง เพื่อสร้างความได้เปรียบและนำไปสู่สันติภาพที่ดีกว่าในท้ายที่สุด
ครับ
มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดว่า ในความขัดแย้งยุคปัจจุบัน เส้นแบ่งที่แท้จริงระหว่างปฏิบัติการทางทหารที่จำเป็นเพื่อสร้างสันติภาพ กับความเสี่ยงที่ปฏิบัติการนั้นจะบานปลายจนควบคุมไม่ได้ แล้วสุดท้ายก็ทำลายสันติภาพที่ตั้งใจจะสร้าง เส้นแบ่งที่ว่านี้มันอยู่ตรงไหนกันแน่คะ มันเหมือนการเดินบนเส้นลวดที่บางเฉียบเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาร้อนระอุอีกครั้งนะคะ ข่าวการปะทะนี่ดูเหมือนจะหนักกว่าที่เราเคยได้ยินกันมาพักใหญ่ ๆ เลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า เบื้องหลังสถานการณ์ล่าสุดนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง เราจะคุยกันจากบทวิเคราะห์ชุดหนึ่งที่ได้มานะคะ ซึ่งพยายามจะถอดรหัสทุกอย่างเลย ตั้งแต่เป้าหมายทางทหาร รากของปัญหา ไปจนถึงบริบทการเมืองรอบๆ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือสกัดเอาแก่นสำคัญออกมา เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมด ว่าทำไมความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะเงียบไปแล้ว ถึงกลับมาปะทุรุนแรงได้อีกครั้ง
ใช่เลยครับ แล้วภาพที่บทวิเคราะห์นี้ฉายให้เราเห็นเนี่ย เออมันซับซ้อนกว่าแค่การกระทบกระทั่งกันธรรมดามากเลยครับ เพราะทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลย ตั้งแต่ปฏิบัติการทางทหารที่ดูจะมีเป้าหมายชัดเจนมาก ไปจนถึงเอกสารฉบับหนึ่งที่เรียกว่า เอ็ม โอ ยู ซึ่งซึ่งเป็นเหมือนระเบิดเวลาของความขัดแย้งนี้มาตลอด แถมยังมีเรื่องสถานการณ์ภายในของกัมพูชาเอง แล้วก็ท่าทีของนานาชาติที่เปลี่ยนไป ทั้งหมดนี้ประกอบกันเป็นภาพที่เราเห็นตอนนี้เลยครับ
เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันจากภาพที่ชัดที่สุดก่อนเลยดีกว่า ปฏิบัติการทางการทหาร บทวิเคราะห์บอกว่าครั้งนี้ฝ่ายไทยมีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก มันไม่ใช่แค่การตอบโต้ แต่เป็นปฏิบัติการที่มีภารกิจเฉพาะเลย ใช่ไหมคะ
ถ้าเราดูตามเอกสารที่ได้มานะครับ จะเห็นว่าภารกิจหลักถูกวางไว้ สอง ข้อที่คมชัดมาก ข้อแรกเลยคือ การยึดแผ่นดินไทยคืนทั้งหมด อันนี้คือเป้าหมายเชิงพื้นที่เลยครับ คือผลักดันกำลังของกัมพูชาให้ออกจากพื้นที่พิพาททั้งหมด
ห้าหมื่นห้าพัน ชลางที่เรายึดถือมาตลอด แล้วก็ที่สำคัญคือเพื่อลดภัยคุกคามต่อคนไทยแถวนั้นด้วยครับ
อ่าแปลว่าเป้าหมายแรกก็คือการรีเซ็ตสถานการณ์ให้กลับไปที่เส้นเริ่มต้นตามแผนที่ของเราก่อนเลย ถูกต้องไหมคะ เหมือนกับจะบอกว่าเอ่อก่อนจะคุยกันต้องกลับไปยืนที่จุดของตัวเองก่อน
ใช่เลยครับ เป็นการสร้างสภาวะปกติในมุมมองของไทยขึ้นมาใหม่ แล้วภารกิจที่ สอง ที่ตามมาก็คือ การทำลายศักยภาพทางการทหารของกัมพูชา ซึ่งข้อนี้ต้องขยายความนิดนึงนะครับ ว่าเป้าหมายได้ไม่มุ่งไปที่พลเรือน แต่เป็นการจัดการทุกพื้นที่ที่ถูกใช้เป็นฐานทัพ หรือเป็นภัยต่อเรา
เดี๋ยวนะคำว่าทุกพื้นที่ที่เป็นภัยคุกคามนี่ มันกว้างมากเลยนะคะ ในบทวิเคราะห์ได้ให้ตัวอย่างที่ชัดขึ้นไหมคะว่ามันหมายถึงอะไรบ้าง
มีครับ และนี่คือจุดที่น่าสนใจมาก เพราะมันไปไกลกว่าแค่ค่ายทหาร แหล่งข้อมูลระบุชัดเลยครับว่า เป้าหมายรวมไปถึงตึกร้างที่ถูกใช้เป็นศูนย์ของแก๊งสแกมเมอร์
โอ้โห
สิ่งปลูกสร้างใด ๆ ก็ตามที่มีการติดตั้งระบบต่อต้านโดรน หรือแม้กระทั่งพื้นที่อย่างปราสาทตาควาย ที่ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นฐานที่มั่นทางทหารไปแล้ว พูดง่ายๆคือ อะไรก็ตามที่กัมพูชาใช้เป็นฐานในการสร้างปัญหา ไม่ว่าจะทางทหารหรืออาชญากรรม ก็ถือเป็นเป้าหมายทั้งหมดครับ
โห นี่มันเป็นเป้าหมายที่ดุดันแล้วก็ครอบคลุมกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะคะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับข้อมูลที่ว่าการปะทะรอบนี้หนักกว่าคราวที่แล้วอย่างเห็นได้ชัด แต่คำถามคือเกิดอะไรขึ้น ทำไมสถานการณ์มาถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนั้นล่ะคะ ทั้งที่ครั้งก่อนๆดูเหมือนเราจะได้เปรียบเรื่องเทคโนโลยีบางอย่างอยู่ใช่ไหมหรอ
ประเด็นนี้คือหัวใจสำคัญเลยครับ บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นว่ากัมพูชาก็เรียนรู้จากอดีตเหมือนกัน ครั้งนี้มีการระดมสรรพกำลัง แล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยขึ้นมาก โดยเฉพาะเลยนะครับ คือโดรน และระบบต่อต้านโดรน
อ๋อ
ซึ่งต่างจากครั้งก่อนที่ไทยดูเหมือนจะคุมเกมเรื่องโดรนอยู่ฝ่ายเดียว ตอนนี้มันกลายเป็นสงครามเทคโนโลยีที่สมน้ำสมเนื้อมากขึ้น ซึ่งนี่คือบทเรียนราคาแพงที่แหล่งข้อมูลพยายามจะชี้ให้เห็นครับว่า การปล่อยให้ปัญหายืดเยื้อ มันไม่เคยทำให้ปัญหาเล็กลงเลย มีแต่จะทำให้การปะทะครั้งถัดไปรุนแรงขึ้น
เข้าใจแล้วค่ะ พอศัตรูมีเวลา เขาก็พัฒนาตัวเอง จนช่องว่างทางเทคโนโลยีมันลดลง ซึ่งนั่นก็น่าจะนำมาสู่ข้อสรุปที่ว่า ปฏิบัติการครั้งนี้ต้องเบ็ดเสร็จเด็ดขาด และทำให้เร็วที่สุด แต่การเดินเกมเร็วและแรงแบบนี้มันส่งผลต่อภาพใหญ่ในเวทีเจรจายังไงคะ
ส่งผลโดยตรงเลยครับ เพราะอีกมุมมองที่น่าสนใจจากงานวิเคราะห์ชิ้นนี้ก็คือหลักการที่ว่า สมรภูมิทางทหารเป็นเครื่องกำหนดอำนาจต่อรองบนโต๊ะเจรจา พูดง่าย ๆ ก็คือ ผลลัพธ์ในสนามรบ จะเป็นตัวกำหนดว่าใครมีไพ่เหนือกว่าเมื่อต้องกลับมาคุยกัน
อ๋อ งั้นก็แปลว่าในมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้ สนามรบก็คือโต๊ะเจรจาเวอร์ชันแรกนั่นเอง ใครชนะในสนามก่อนก็เหมือนได้นั่งหัวโต๊ะตอนคุยกันจริง
ถูกต้องเลยครับ การดำเนินการทางทหารที่รวดเร็วและเด็ดขาด จะทำให้ไทยอยู่ในฐานะที่ได้เปรียบมาก เมื่อถึงเวลาที่ต้องเข้าสู่กระบวนการเจรจา ไม่ว่าจะถูกนานาชาติกดดัน หรือเราเต็มใจเองก็ตาม หากเราสามารถยึดพื้นที่ของเราคืนมาได้ทั้งหมดก่อนแล้ว บทวิเคราะห์ชี้ว่า ต่อให้การเจรจาหลังจากนั้นจะยืดเยื้อไปอีกเป็นร้อยปี ไทยก็จะไม่เสียดินแดนครับ เพราะเราเป็นฝ่ายคุมพื้นที่จริงเอาไว้แล้ว
หลักการนี้ฟังดูสมเหตุสมผลในเชิงยุทธศาสตร์นะคะ แต่ในโลกยุคปัจจุบัน การใช้กำลังแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมันไม่เสี่ยงต่อการถูกนานาชาติเข้ามาแทรกแซงหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยในรายละเอียดกันอีกที แต่ถ้าตอบสั้นๆ ตอนนี้คือ บริบทของโลกมันเปลี่ยนไปครับ ความสนใจของนานาชาติกระจายไปที่อื่น และภาพลักษณ์ของกัมพูชาเองก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิม ทำให้ไทยมีช่องในการดำเนินกลยุทธ์นี้มากขึ้น
โอเคค่ะ น่าสนใจมาก แต่ฟังดูแล้วยุทธศาสตร์ทางทหารทั้งหมดเนี้ยมันเหมือนเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเลยนะคะ เพราะถ้าเรายึดพื้นที่คืนมาได้ แต่ต้นตอของข้อพิพาทซึ่งแหล่งข้อมูลชี้ว่าเป็นเพราะตัว เอ็ม โอ ยู ยังอยู่ ปัญหามันก็คงไม่จบ เจ้า เอ็ม โอ ยู นี่มันมีปัญหาอะไรขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ในมุมมองของบทวิเคราะห์นี้ เอ็ม โอ ยู คือศูนย์กลางของปัญหาทั้งหมดเลย เพราะมันคือการเปลี่ยนหลักการสำคัญในการกำหนดเส้นเขตแดนที่เคยใช้กันมาเป็นร้อยปีไปเลยครับ คือถ้าให้สรุปสั้นๆ จุดยืนเดิมของไทยคือใช้แผนที่ หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ควบคู่กับหลักการที่เรียกว่าขอบหน้าผา
ขอบหน้าผา
ใช่ครับ แต่ตัว เอ็ม โอ ยู ที่ทำขึ้นมาทีหลังกำลังจะล้มหลักการนี้ แล้วไปเริ่มกระบวนการหาสันปันน้ำกันใหม่ ซึ่งสันปันน้ำที่ว่านี้มันอยู่หลังขอบหน้าผา ลึกเข้ามาในฝั่งไทยครับ
โอเค คำว่าขอบหน้าผากับสันปันน้ำเนี่ย ฟังดูเทคนิคมากเลยค่ะ ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะว่า ในทางปฏิบัติแล้วสองอย่างนี้มันต่างกันยังไงทำไมมันถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้
ได้เลยครับ ลองนึกภาพตามนะคะ หลักการขอบหน้าผาที่ใช้กันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า เนี่ย มันเหมือนกับการบอกว่า รั้วบ้านเราคือตรงที่สนามหญ้าสิ้นสุดแล้วเป็นเหว มันเป็นพรมแดนทางกายภาพที่ชัดเจนมาก มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ใครอยู่บนที่สูงคือสยาม ใครอยู่ล่างคือเขมร หลักการนี้มันเรียบง่าย แล้วก็ป้องกันการลุกล้ำได้ดีมากค่ะ
อ๋อ เป็นเส้นแบ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นและเข้าใจง่ายมาก ไม่ต้องใช้เครื่องมือซับซ้อนเลย แล้วสันปันน้ำล่ะคะ
ส่วนหลักการสันปันน้ำตาม เอ็ม โอ ยู ที่เป็นปัญหา มันเหมือนกับการบอกว่า เดี๋ยวเราลองเดินกลับเข้ามาในสนามหญ้าของเรา แล้วมาช่วยกันหาจุดที่สูงที่สุดทางธรณีวิทยาดูอีกทีว่า ตรงไหนที่น้ำฝนตกลงมาแล้วจะไหลไปคนละทาง จุดนั้นแหละคือเขตแดนใหม่ ซึ่งมันไม่ชัดเจนเลยครับ มันเป็นแนวคิดทางทฤษฎีที่ต้องอาศัยการสำรวจ การตีความ แล้วก็เปิดช่องให้มีการขยับเส้นเข้ามาได้เรื่อยๆ
อืม เริ่มเห็นภาพแล้วค่ะ คือหลักการเดิมมันอิงกับภูมิประเทศที่มองเห็นได้ชัดเจน แต่ เอ็ม โอ ยู กลับเปลี่ยนไปใช้หลักการทางธรณีวิทยาที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แล้วก็ต้องมาเถียงกันไม่รู้จบ ซึ่งในมุมของแหล่งข้อมูล นี่คือการเปิดประตูให้กัมพูชาสามารถปีนขอบหน้าผาขึ้นมาเพื่ออ้างสิทธิ์ในดินแดนที่เคยเป็นของเรามาก่อน
ถูกต้องที่สุดครับ มันคือการสร้างแรงจูงใจให้เกิดการรุกคืบเข้ามาเรื่อยๆ ต้องย้ำนะครับว่าหลักการขอบหน้าผานี้ไม่ใช่สิ่งที่เราคิดขึ้นมาเอง แต่เคยถูกนำไปใช้ต่อสู้ในศาลโลกเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้า มาแล้ว แต่คนยุคนี้กลับกำลังจะสร้างหลักการใหม่ที่ต่างออกไป ดังนั้นข้อสรุปจากบทวิเคราะห์นี้จึงชัดเจนมากครับว่า เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ไม่ใช่ เอ็ม โอ ยู แห่งสันติภาพ แต่เป็น เอ็ม โอ ยู ที่สร้างความคาดหวังลมๆแล้งๆให้กับกัมพูชา และอาจถูกนำไปใช้อ้างอิงในเวทีโลกได้ในอนาคต จึงจำเป็นต้องยกเลิกครับ
เข้าใจถึงรากของปัญหาแล้วค่ะ มันเป็นการต่อสู้กันทางหลักการจริง ๆ ทีนี้ขอวนกลับมาที่คำถามเรื่องนานาชาติที่ค้างไว้เมื่อกี้นะคะ ที่บอกว่าบริบทโลกมันเปลี่ยนไปทำให้ครั้งนี้นานาชาติเข้ามาแทรกแซงน้อยกว่าที่เราเคยเห็น บทวิเคราะห์ให้เหตุผลอะไรบ้างคะ
แหล่งข้อมูลให้เหตุผลที่น่าสนใจไว้สองข้อหลักๆ ครับ ข้อแรกคือ โลกทุกวันนี้มีเรื่องให้ปวดหัวเยอะมาก
อือหือ
มีปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ร้อนๆ เกิดขึ้นพร้อมกันหลายจุดทั่วโลก ทำให้สปอตไลท์ของประชาคมโลก ไม่ได้ส่องมาที่ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาเพียงจุดเดียวเหมือนในอดีต พูดง่ายๆ คือ โลกกำลังยุ่งกับปัญหาที่ใหญ่กว่าครับ
เหมือนกับว่าความขัดแย้งของเราถูกลดความสำคัญลงไปโดยปริยาย เพราะมีวิกฤตอื่นดึงความสนใจไปหมด และเหตุผลข้อที่สองล่ะคะ
ข้อที่ สอง ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันคือ ภาพลักษณ์ของกัมพูชาในเวทีโลกครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา กัมพูชามีภาพลักษณ์ที่เสียหายอย่างหนัก จากการถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อาชญากรรมข้ามชาติ
อ๋อ เรื่องนั้น
ใช่ค่ะ ถึงขนาดที่องค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ก็เคยออกมาประกาศเตือนเรื่องนี้อย่างเป็นทางการ ปัจจัยนี้ทำให้เวลาเกิดเรื่องขึ้นคำชี้แจงต่างๆ ของฝ่ายไทยในเวทีนานาชาติ จึงมีน้ำหนักและความน่าเชื่อถือมากขึ้น เมื่อเทียบกับคำกล่าวอ้างของฝ่ายกัมพูชาครับ
แปลว่ามันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวพอดีระหว่างการที่โลกกำลังมองไปทางอื่น กับการที่กัมพูชาเองก็มีเครดิตลดน้อยลงไปเยอะ แล้วถ้าเรามองเข้าไปในบ้านของกัมพูชาเองล่ะคะ สถานการณ์ภายในของเขาเป็นยังไงบ้าง
บทวิเคราะห์มองว่ารัฐบาลของฮุนเซนกำลังสั่นคลอนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ใช่ครับ บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นแรงกดดันมหาศาลที่เกิดขึ้นภายในกัมพูชาตอนนี้เลย มีปัญหาหลายด้านมารุมเร้าพร้อมกัน ที่หนักที่สุดคือปัญหาเศรษฐกิจครับ นักลงทุนต่างชาติทยอยถอนตัว นักท่องเที่ยวก็ลดลง ทำให้คนตกงานเยอะมากหนี้สินของประเทศก็พอกพูนขึ้นเรื่อยๆ ยังไม่นับแรงกดดันจากนานาชาติเรื่องการวางทุ่นระเบิดรอบใหม่ด้วย
มันเป็นเหมือนสูตรสำเร็จของผู้นำหลาย ๆ ที่เลยนะคะ พอเศรษฐกิจในบ้านมีปัญหาก็ต้องหาเรื่องนอกบ้านมาเบนความสนใจ เพื่อปลุกกระแสชาตินิยม บทวิเคราะห์มองไปในทิศทางนั้นเลยครับว่าการสร้างความขัดแย้งกับไทยอาจเป็นความพยายามที่จะใช้กระแสชาตินิยม เพื่อพยุงสถานะของตัวเอง แต่ก็เป็นเหมือนดาบสองคมที่เสี่ยงมาก เพราะถ้าหากสงครามครั้งนี้ไม่ชนะ หรือสถานการณ์ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง กระแสชาตินิยมนั้นจะตีกลับอย่างรุนแรง จนอาจทำให้ตระกูลฮุนที่ครองอำนาจมานานอยู่ในสถานะที่ยากลำบากยิ่งกว่าเดิมเสียอีก
เป็นเกมที่เดิมพันสูงมากจริง ๆ แล้วหันกลับมามองฝั่งไทยบ้างล่ะคะ อะไรคือปัจจัยที่ทำให้ท่าทีของรัฐบาลในครั้งนี้ ดูเปลี่ยนไป ดูมีความเด็ดขาดมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
ปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่บทวิเคราะห์เน้นย้ำครั้งแล้วครั้งเล่า คือบทบาทของกระแสสังคมครับ ในช่วงที่ผ่านมาประชาชนชาวไทยแสดงออกอย่างพร้อมเพรียงกันผ่านช่องทางต่างๆ ว่า ยอมไม่ได้อีกต่อไปแล้วกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการรุกล้ำอธิปไตย หรือปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติที่ทะลักเข้ามา
อ๋อ
แรงกดดันมหาศาลจากประชาชนนี้ส่งผลโดยตรงต่อนโยบายของรัฐบาลเลยครับ
หมายความว่าท่าทีที่แข็งกร้าวของรัฐบาล ไม่ใช่แค่การตัดสินใจจากบนลงล่าง แต่เป็นการตอบสนองต่อแรงผลักดันจากภาคประชาชนด้วย
ใช่ครับ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่บทวิเคราะห์เรียกว่า เอกภาพระหว่างรัฐบาล ทหารและประชาชน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนัก เมื่อทั้งสามส่วนนี้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน และมีเป้าหมายเดียวกัน แหล่งข้อมูลเชื่อว่านี่คือปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้ไทยไม่มีวันแพ้ในความขัดแย้งครั้งนี้ครับ
น่าทึ่งมากค่ะ พอเราไล่เรียงมาทั้งหมดแบบนี้ จากปฏิบัติการทางทหาร สู่ปัญหาเรื่อง เอ็ม โอ ยู และบริบทการเมืองรอบด้าน มันทำให้เห็นเลยว่าความขัดแย้งชายแดนครั้งนี้ มันซับซ้อนหลายมิติมากจริง ๆ เราเริ่มจากการปะทะในสนามรบ แต่สุดท้ายมันพาเราไปสู่การต่อสู้ทางหลักการเรื่องเส้นเขตแดนระหว่างแนวคิดขอบหน้าผาดั้งเดิม กับสันปันน้ำใน เอ็ม โอ ยู แล้วก็ขยายภาพออกไปเห็นเกมการเมืองระหว่างประเทศ และแรงกดดันภายในของแต่ละฝ่ายที่ส่งผลต่อการตัดสินใจทั้งหมด
ทั้งหมดนี้อาจจะพูดได้ว่า ความแข็งแกร่งทางทหาร และการดำเนินการที่เด็ดขาดในสนามรบ ถูกมองเป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะนำไปสู่สันติภาพที่ฝ่ายไทยไม่เสียเปรียบบนโต๊ะเจรจา ซึ่งนี่ก็นำไปสู่คำถามที่น่าขบคิดต่อนะครับว่า ในข้อพิพาทต่างๆของโลกยุคใหม่ ที่เรามักจะพูดถึงการทูตและการเจรจาเป็นหลักนั้น สันติภาพที่ยั่งยืนจะสามารถเกิดขึ้นได้จริงบนโต๊ะเจรจาหรือไม่ หากยังไม่มีการกำหนดผลแพ้ชนะที่ชัดเจนในสนามรบเสียก่อน เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบง่าย ๆ เลยครับ